คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของปูติน
А если будут достигнуты
ต่อข้อเสนอของชาติตะวันตกเกี่ยวกับ
э, решения,
การส่งกองกำลังเข้าไปประจำการในยูเครนหนึ่งวันหลังจากข้อตกลงหยุดยิงใดๆก็ตามมีผลบังคับใช้อย่าง
<clears throat> которые <clears throat> приведут к миру, к долгосрочному миру,
เป็นทางการ เพื่อเป็นหลัก
то тогда я просто не вижу
ประกันด้านความมั่นคงให้กับยูเครนในการยุติสงครามที่ลากยาวมาเป็นเวลากว่า
никакого смысла.
สี่สิบสอง เดือน ถ้อยแถลงของประธานาธิบดีปูตินมีขึ้นหลังจากประธานาธิบดีเอมมานูเอล มาครงผู้นำของฝรั่งเศสระบุว่า ชาติพันธมิตร ยี่สิบหก ประเทศของยูเครนได้ให้คำมั่นที่จะ ส่งกำลังทั้งทางบกทางทะเลแล้วก็ทางอากาศ
Les travaux politiques et juridiques pour décliner ces garanties de sécurité.
เข้าไปในยูเครนเพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยทันทีที่การสู้รบยุติลงแต่ไม่ได้เปิดเผยรายรายชื่อของประเทศเหล่านั้นออกมานะคะ ปูตินก็สกัดกั้นความคิดนี้ค่ะพร้อมกับเตือนว่ากองกำลังใดๆก็ตามที่ถูกส่งเข้าไปในยูเครนจะกลายเป็นเป้าหมายอันชอบธรรมของกองทัพมอสโกโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าส่งเข้าไปตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่มีแผนการส่งกำลังในทันทีก็ตามนะคะณตอนนี้ความหวังเรื่องของการหยุดยิงริบหรี่ค่ะหลังการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีปูตินกับโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐที่阿拉สกาเมื่อเดือนที่แล้วเคยสร้างความหวังไว้ชั่วครู่นะคะว่าจะนำมาสู่การพูดคุยกันระหว่างประธานาธิบดีปูตินกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนและเราอาจจะได้เห็นข้อตกลงสันติภาพที่เกิดขึ้นโดยผู้นำรัสเซียบอกว่าเขาพร้อมที่จะติดต่อกับผู้นำยูเครนแต่ก็ไม่เห็นประโยชน์มากนักเพราะว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาข้อตกลงกับฝ่ายยูเครนในประเด็นหลักๆนับตั้งแต่การประชุมสุดยอดทรัมป์ปูตินที่阿拉สกาพันธมิตรแห่งความสมัครใจซึ่งนำโดยสหราชอาณาจักรและก็ฝรั่งเศสได้เร่งจัดทำหลักประกันแก้รัฐบาลเคียฟถ้ามีการบรรลุข้อตกลง ครอบคลุมและการเสริมกำลังทางทหารและการจัดตั้งกองกำลังเพื่อสร้างความมั่นใจเพื่อที่จะลาดตระเวนรักษาความสงบเรียบร้อยตามข้อตกลงใดๆมาครงย้ำนะคะว่ากองกำลังเหล่านี้มีหน้าที่เพื่อป้องกันการรุกรานใหม่ไม่ใช่เป็นกำลังกำลังพลแนวหน้าแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาหรือว่าเป้าหมายเพื่อที่จะทำสงครามกับรัสเซีย ส่วนสหรัฐยังไม่ได้ให้รายละเอียดในการมีส่วนร่วมนะคะแต่ว่าจะมีการสรุปเร็วๆนี้และก่อนหน้านี้ทรัมป์เพิ่งระบุว่าสหรัฐอาจจะให้การสนับสนุนทางอากาศค่ะ